โอ้ย มันเข่าได้แล้ว เข่าได้แล้วไหมนาง
เข้าได้แล้วล่ะละติดเจ้าค่ะ
แหวนเข่ามือได้แล้ว <laughs> เพียน แล้วอีกอย่างต่อตีนี้นะอย่าให้แหวนวงนี้นะ ต้องหลุดไปอยู่มือของคนอื่นผู้ใดกันล่ะ รักษามันไว้ให้ดีนะ
เจ้าค่ะท่าน เพียรขอบพระคุณได้หลายเจ้าค่ะ
บ่ต้องคิดอย่างมากเลย แม่นาง
เจ้าค่ะคุณหลวง
ต่อตีนี้นะเราจะให้แม่นางทั้งสองเนี่ย ไปจัดบ้านหลังอีกหลังหนึ่ง เพื่อเราจะให้กับแม่นางเพียรพ่อนี่อยู่เป็นการส่วนตัวเข้าใจบ่
จัดป้า เจ้าค่ะคุณหลวง
และอีกอย่าง เราสิขอประกาศต่อหน้าทุกคนไว้ในนี่เลยว่า ต่อตะวันนี้เป็นต้นไป หามให้พวกบ่าวทาสใส่ทุกคน เรียกแม่นางเพียรพ่อคนนี้นะ ว่าบ่าวทาสใส่ต่อไปอีกเข้าใจบ่
เข้าใจค่ะ
ให้เรียกว่า คุณเพียรพอคุณเพียรพอเพียงเท่านั้นเข้าใจบ่
ป้า คุณเพียรพอ
เอี้ย
ไม่อย่างลา
เอิ่นคือเขาก็ได้ดอกเอี้ย
เอาคุณหลวงสั่งให้เอิ่นคุณไหมล่ะ
มันบ่ลึงหูเอิ่นเพี้ยนพ่อคือเก่านั่นละ
เอาเอิ่นคือเก่าก็เอิ่นคือเก่ากัน
เพียร
เพียรขอบพระคุณหลายๆเจ้าค่ะ
อย่าไปคิดอย่างมากเลยคอยว่างตัวให้ตามสบายกันแล้วกันล่ะนะว่าต้องไปกังวลอย่างทั้งสิ้นเลยนะเพียรนะ
เจ้าค่ะท่าน
เออเอาเถอะ เนี่ยเสื้อผ้าชุดเนี่ยมันเหมาะสมกับไปนั่งเลยนะเนี่ย
มันบ่งามบ่เจ้าค่ะคุณหลวง
มันบอกงามเลยเสื้อผ้าชุดต้องไปเปลี่ยนใหม่นะเข้าใจบ่
โอเคเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปหาผ้าผืนงามๆมาตัดให้ใหม่เจ้าค่ะ เอามีอย่างอีกเจ้าค่ะคุณหลวง
เนี่ย ผิวคนแล้วนี่แหม
เอาผิวบ่งามบ่เจ้าค่ะ
บ่ได้แล้วแบบผิวแบบนี้บ่ได้
โอเคเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันหม่อมฉันจะพาไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอย่างดีเจ้าค่ะคุณหลวง
ต้องทำไมดีกว่านี้นะเพียนพอนะ
เจ้าค่ะท่าน
เอาเถอะ เมื่อนี้นะเราอยากจะให้เพียนพ่ออะไรกับไปพักผ่อนกันมากพอแล้ว พี่จะให้เพียนให้เขาไปพักผ่อนและให้แม่นางทั้งสองนี่ไปจัดการเตรียมห้องเตรียมหอนเพียนกันแล้วกันนะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะท่าน
เจ้าค่ะ
ท่านพ่อครับ บัวเนียม
เจ้าค่ะ
พี่คุณอยากจะเข้าไปพักผ่อนมากพ่อแล้วท่านพ่อ เข้าไปพักผ่อนกันครับท่านพ่อ
ขอแสดงความยินดีกับบุคคลที่ทำความดีนั่นก็คือเพียรพ่อ
ครับท่านพ่อ
ไปลูกหลานได้เมื่อเสร็จกันเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปพักผ่อนกันได้เลยลูกเลย
ครับ ไปเพียรพ่อ
เพียรขอบพระคุณเจ้าค่ะตีความเมตตากับเพียรถึงเพียงนี้เจ้าค่ะ
เออนะอย่าไปคิดอย่างมากเลยพี่คุณบอกเร็วไงเข้าใจบ่
เจ้าค่ะ
ไปปวดนี้ เข้าไปพักผ่อนกันเถอะนะเนี่ยเนาะ
ค่อยๆลูกเจ้าค่ะคุณหญิง แห้งว่าสบายอยู่น่ะนะ
ใจของเพียรมือนี้เต้นเทียดอกคือฝัน
ดูสิ นั่งช่างสวยสง่างามแม่นบ่
จากว่าทางชีวิตสิแน่จริงหรือไม่
พ่อครับ
แล้วแต่บุญกำสาง
พ่อนี่พอใจในการตัดสินใจของคุณดวงบ่ครับท่านพ่อ
ปางหลังข้างก่อน
พ่อพอใจลูกหลานได้เมื่อลูกตัดสินใจแล้ว พ่อยินดี
มองบ่เห็นโตตอน
ด้วยความกรุณานะครับท่านพ่อ
คือจังป่าอยู่น้ำตามได้ก็บ่เจอ
แม่ละลูก พ่อเป็นหยัง
ปากเพี้ยนรับนับว่าเออใจยังคิดกลางคาน แล้วแต่ดวงสาตาสิสาดพามาช่วย ดวงพารวยพารุง ลงอาป้านาเบา เด็กอ่อนซ้อนสิหูข่าว ฟังนิทานเรื่องนี้ ให้มันสิ้น ดอกอวยลง เอ่ยน้อแม่
เจ้าค่ะคุณหลวง
เอ่ ย
แข่งขันสารพันผ่านมาปีไก่เข้าพรรษาที่ศาลายามแลงตำแหน่งเรื่องสารพันโบราณสีเรื่องลีลาวดีที่อาจารย์ท่านแจ้งน้องรับหน้าที่เป็นลาวดีที่แอบแฝงส่วนไอ้รับตำแหน่งเป็นเลวตาจันทาน ก่อนร้องสารพันกันไปพวกเราถวายดอกไม้ในทำนองสารพัน หนุ่มสาวคุ้มเหนือคุ้มใต้สามัคคีรวมใจถวายดอกไม้พร้อมกัน รับพรศีลจากท่านพระอาจารย์รวมกันร้องสารพันไอเป็นประธานนำพา มาลาดวงดอกไม้มาถวายไว้บูชา ขอบูชาแด่พระพุทธผู้ได้ตาสารุมา มาลาดวงดอกไม้มาถวายไว้บูชา ขอบูชาแด่พระธรรมผู้ชักนำพร่ำสอนมา มาลาดวงดอกไม้มาถวายไว้บูชา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัยโอ้ยผู้ดำรงพระวินัย คงจำได้อยู่ศาลาปีกายสองเฮาได้ยืนยันสัญญาสารพันตอนหน้ายาคู่ทาน เฮาหมายมันต่อใจ น้องลาวาดีเลวตาหน้าที่อายให้เป็นคู่แข่งกันอย่าลืมเด้อเธอฉันให้ฮักกันเสมอได้ บอกคำวันละอายท่าวันไกลที่ไปอยู่กรุงเทพธานีอายทำที่ใจดำมีสาวงามเดินตามแค่ข้ามปีลืมลีลาวดีที่ห้องสารพันนำสัญญาสารพันไม่จำโทรหาทุกยามทั้งส่งลายก็เปล่าสั่งคำว่าเอา โอ้ยคำว่าเอาผู้บ่าวบ้านเดียวกันสัญญาสารพันไอ้ลืมคำเขตมันหมายมันต่อสาวเข้าไปกรุงเจอไฟแรงแสงรุ่งใจเลยยุงกับไปสีลืมลีลาวดี นอพี่เร วตา
พี่น้องเอ๋ยหลังจากนั้นหลายวันผ่านไก่มาทันคุณหลวงมนตรีไปหลักเชยชมซอนอ่อยนางเขาเป็นเมียอีกคนหนึ่งส่วนบัวเนียมเมียภูเขาบ่ท่านเบาวาจังใด บัดนี้ใดมาฟังเบิงทางโกมลใจป่านไฟบ่มีแนวเทาพอได้ยินสนมเบาว่าท่านขุนเอาเมียอีกนางโกมลใจลุกหอนควันไฟกลุ่มกระบอปานฉากนี้หันมาเข่าตามนิทานพระโหบอนนางโกมลและพี่น้องออกไปขายปากตานให้บานเพื่อนฟังพบกับนางโกมลซึ่งเป็นเมียของท่านขุนหลวงคนที่สองรับบทโดยนางเอกสาวดาวร้ายประจำทีมงานน้องอ้อยคัตยารับบทเป็นโกมล แก่นครบันเทิงศิลป์จัดเสนอในฮันเรื่องกำแพงรักมันม้วนกันต่อในช่วงนี้ครับ
เว้ากันเพียงย่อๆสิลำต่อก่อนเขียน ใต้ตามใจขาโจเสียคืนบ่เห็นเรื่อง เวลาเพียงแล้วจัน ซาแล้วเป็นบางส่วน แก่นนครสิแล้วด่วนให้มันจบครบเรื่องให้เห็นเกี้ยงดอกสู้ตอน นางโกมอนออกก้าวย่อนผู้ฟังเรื่องอย่าสับสน จอมเล่กลมันยาทาทางปานมวยแชม ความจองหองบ่มีแพ้สาระแหน่เกินความตัว แต่อีเพีย มาอยู่ผัวของโตกะอิงอ่อยอ่อยได้ดังใจ ผลลัพธ์มาจนว่าได้ผัวหนึ่งเมียสาม เมียสองคือโกมอนบนป่านผีตอง ผัวบ่มานอนห้องเป็นเดือนบ่เวียนใส ไปเอาใจเมียใหม่เพื่อเอาแพ้เปียงตุ่ม บ่มางุมดอกอีนางเอ้ยผู้ฟังเอ้ย ยายกี้เอ้ย ตั้งตะกี้ผัวก็ว่าเอาเมียสอง
เมียนเดียว
บัดนี้เอาเมียสามคืออีเพียนคนใส่
เอามาสอนอีก
ไอ้มานนเอ้ยบ่แมนอื่นแมนไก่
ว่าจังใดน้องล่ะ
เป็นน้ำแผนการของฉันนี่ต่างหาก
นี่กันมีส่วน
ความหวังว่าสิลอกข้าบัวเนียมนั่นให้เท่าตาย เมื่อเนื่องนั่นเนียมพายเรือไปกลางน้ำเก็บดอกบัวตุ่ม แผนการฉันตั้งอีนางเลขาไปทางเรือเจาะพื้น เวลาลงกลางน้ำให้มันพายเรือล่มจมลงมีซีรีไอ้กี้เอ้ยสมันบุญมันมี อีเพียนพ่อทาใส่ซอยมันใบหอดบ่ตายก็ยังวะ
ฮอดบ่ตายซ้ำ มันโอ๊ยอย่างบ่ตาย
มันบ่ตายนี่ล่ะยายกี้
ตกกับป้าผ้ากูตกบ่ใต้บ่ใต้น้องเอ้ย
แต่ยังไงก็ตามสร้างนะกี้นะ คนจังอีโกมน แผนหนึ่งบ่ได้กันมันก็ต้องมีแผนสอง
มีแผนสอง
มีแผนสองตัวกี้แผนการนี่นะโกมนน่ะได้ให้ไอ้มานนท์ได้ไปจัดการแล้ว
นี่แหละต้นตำรับความสัว
ว่าจังไดแผนการของเขาไอ้มานนท์
โกมอนน้องล่ะ เรื่องนี้ตัวบ่ต้องเป็นห่วง อ้ายมานนท์ผู้นี้ ได้ไปว่าจ้างบักเสือพัดให้น้องแล้วเพราะว่าอ้ายกับบักเสือพัดนี่ เป็นเสี่ยวหักเสี่ยวแพงกัน
โอ้เป็นเซี่ยวกันพร้อมด้วยเดี๋ยวนี้
เป็นเสี่ยวหักเสี่ยวแพงกันพร้อมยายกี้
เป็นเสี่ยวหักเสี่ยวแพงเสี่ยวตายแทนกันได้พุ่นเด้อ
แต่ว่าไอ้มานนท์
ว่าจังใด
นี่มันก็ได้เวลาแล้วเด้ไอ้แผนการของเขานี่มันเป็นจังไดแล้ว
เฝ้าไปเตรียมไม่อายไป
อ้ายก็ว่าจังสั่นล่ะ ป่านนี้ไอ้นับมันมาบ่ทันได้เห็นมันอยู่
ฝ่าวไปฝ่าวไปไม่ได้เสียเลิกเสียย่ำ
เอาจังสี่ซะให้พวกตัวทั้งสองนี่ หาอ้ายอยู่นี่อ้ายสิไปสืบว่ามันมาไป ได้ยินบ่
ได้ยินแล้วมานนท์
ได้ยิน
ถ่าอยู่นี่เด้อ
ถ่าอยู่นี่ฝ้าวไปใจร้อนรุ่ม
อ้าวกระทายอยู่นี่ละ
ถ่าอยู่นี่อย่าไปใส่เด้อ
อืมอย่าส่งสายตาไหลทอน
ไปใส่ไปลูกน้อง
ไอ้กับน้องหืมนี่หยัง
อี สีเว้าอันหนึงให้ฟัง เจ้าหูเรื่องบ่ว่าบักเสือพัดนี่
โอ้เที่ยงอันนี้เว้ย
ในละแวกนี่กิตติศัพท์ของมันน่ะ
เอ้าเที่ยงจักก็สิเอามาใส่
ฆ่าเล่าข่มขืนพร้อมเด้อ
เป็นผู้สาวบาดใดเนาะ
ขาคมขืน
มายืนอยู่สองคนกลางป่า
ย่ามไปเนี่ยถือออกไปสิ
กูบ่มัก
สางบ่เก่งกว่าอำนาจของเราเสียเลย
คัน ถือกูมักอยู่แต่เด้
นางคงจะบ่รู้สินะ
แต่ว่า คันมันเป็นหมู่กับไอ้มันแม่นบ่
ว่าเรานี่คือเสือพัด เสือพัดน่ะเห็นผู้หญิงคนใดเป็นไปบ่ได้เด็ดขาด
ค่าจ้างมันต้องถือแท้แน่นอน อุ้ยค่าจ้างถือ
ต้องข่มขืนถูกไล่
ว่าว่าสิเป็นนี่เด้อก็จะมาว่าจ้างมาหมื่น
นี่แม่นาง
จับตั้งสี่จับ
หนึ่งแม่นบ่
แม่นาง
จ้างมาหมื่นหนึ่งแล้วก็จะ
แม่ห้องหัน
เอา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 
หยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงเป็นไผ
มากันนี่เมีย
จ้าดีจังเลยมาแตะต้องโตกู <laughs> สงสัยมันบ่รู้จักโกมนซะแล้ว
โอ้โหจากที่ต่ำที่สูงเสียเหลือเกินมึงนี่นะ
เราแม่นางคือผู้ใดกันล่ะฮะ
กูสิบอกให้ตาแจ้งนะ
บอกมันไป
กูนี่อีโกมนไว้
อืม
ลูกกำนันเก่าและอีกอย่างหนึ่งนะ กูนี่เมียของคุณหลวงมนตรีจำใส่กะล่าหมองมึงไว้
จำใส่สมองมึงไว้บักคีคา
แล้วแม่นางสองคนหูบ่ฮะว่าเรานี่คือผู้ใดกัน
มึงไปสิไปหัวน้ำหัวปอดมึงเนาะ
ไผสิอยากหู
แต่จากของ
แล้ว
เรานี่
หูจักจากของอยู่
แต่เหรอ
คือเสือผัด
ฮะ
เรานี่คือเสือผัดเว้ย
อี เสือ
เสือพัดอุ้ยหามเอ้ย
พัด สงสัยสิมาเอาค่าจ้าง
มาเอาเงิน เอาจังซี่ จ้างเท่าไหร่
จ้างหาหมื่น
จ้างหาหมื่นกูเพิ่มอีกสองหมื่น
เฮ้ย
มันรอเอาเงินเปล่าไปจ่ายเขาไป
เสือพัดหรอกเหรอ เสือพัด ถ้าสิมาเอาค่าจ้างนะนะพี่ไส้ของเรานะได้ไปจัดการเรียบร้อยแล้วอ๋อสงสัยสิมาเอาติบกี้
อืม อยากได้ตีบ
อยากได้เงินเพิ่มแน่นอน
จัดไปจัดไป
ถ้าสิอยากได้เงินเพิ่มนะบ่มีปัญหา
ใช่แล้ว
ว่ามาเลยอยากได้เท่าใดอยากได้เท่าใด
อยากได้ตัวไหนลองว่ามาเบิง
เงินที่ไปนั่ง จ้างเราไปข่มขืนอีเพียนพอแม่นบ่
มึงยืมเงินกูบ่ ยืมเงินกูเด้อ กูเดี๋ยวกูจะเอาเงินกูให้
หามายืมได้ลูก
อืม เอาเงินกูบ่มีแล้วล่ะ เส้นเช็คเอา
ว่ามาเลยอยากได้เท่าใดเสือพัด
เราบ่อยากได้เงินดอก
ว่าเอาเงินกี่
มาเอาเงิน
แต่เราน่ะ
อยากได้อีหยังกันแน่
มันเป็นมูกันมันกับสิบ่เอาเงินตัวเนาะ
ใช่
แต่เราอยากได้เธอมากกว่าอีโกมนมานี่
เอา
มึงมา
อีหยังกี่
เอาบักกันนี่ไหม
มันเกิดหยังขึ้น
ปล่อยน้องกูไหม
มึงหยุด ไปไปอีโกมน มึงบังอาจจังไหนฮะสิจ้างกูไปข่มขืนอีเพียนพอ สูสองตัวยังมารู้นะว่ากูกับอีเพียนพรเป็นไอ้ายกับน้องกัน มึงอยากให้กูไปข่มขืนอีเพียนพอแม่นบ่
มันเป็นไอ้กับน้องกัน
มานี่เมื่อนี่โอกาสดีล่ะของกูคืนพออีกแล้วเว้ยกูสิข่มขืนมึงฮะ
วางปืนก้อนเสีย
มึงมานี่ มึงหยุด
วางปืนก้อนเสียเสียวางปืนก้อน
หยุดนะนี่ มึงหยุด
วางปืน
มาเอาปืนกูไปบอม
ฮะ
มาเอาปืนกูไป
เอามึงสิฝากกูตี
กูสิฝากมึงไป เอาไว้
มึงกับวางไล่อื่นนะเปีย
เอาไว้นี่ละ
โอ้
มามึงมานี่มา
โอ้กูคิดยิงบ่เปีย
มากูข่มขืนมึงแฮะ
โอ้ย
มา
โอ้ย เอามาสิไปจักได้แล้วนี่
มา
เออยังอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
ถอดออก
ว้าย
กูบอกให้มึงถอดออก
โอ้ยมันยังเห็นกูแห้งเลย
อ๋อ อ๋อ
มันบ่แม่นหูนั่นมันบ่แม่นหูนั่น
โอ้ละ
อ๋อ อ๋อ
นี่มึง
อ๋อ
อ๋อมุนเอเล่ปัดรถเตะขี่ควาย
อ๋อ
มาที่นี่เอาเออ
โอ้ยโกมด
ปาด
อ๋อ
ปาดประดักหนุมานถวายแหวนกับมีบาทห้าเนี่ย เอาบักดีบ้านเลิศแกสู โกมอน มึงเป็นจ้างไดล่ะ
มึงบังกูเนี่ยเลย
มึงเป็นจ้างไดเนี่ย
บักฮานี่เฮ็ดไห้อะมันบ่แม่นใส่กูรุ้นหรอบ่
เออเอาก็ยางกลางจากกลางจางจังสี่ละดิ
กี้
โอ้
กี้
ฮะ
โอ้
เลือดออกกี้เลือดออก
โอ้ย ขามึงของน้ำอีหามึง
เฮ้ย
สิว่าเลียดพ่อมาจันนั่นแล้ว
มึงหยุด บ่ต้องปากไปไอ้นางเอาปืนมานี่
อย่า
มึงเห็นบ่ ยับไปแล้วนี่อีโกมน กูบอกมึงยับไป
อย่าเห็นเราเถอะ
มึง หลายต่อไปมึงต้องสำเร็จความไข่กูเพราะว่าอีโกมนเห็นไอ้กูมาแล้วหลายต่อไปคือมึงยับมา
อย่าเห็นเราอย่าเห็นเราเราเฒ่าแล้วเรา
โอ้ย อีขี้คาดิเม มึงสิมาหามันหาแม่มึงหยัง
น้องเป็นห่วงไงแม่
มึงสิมาห่วงกูเฮ็ดหยังเขาสิเอากูไปมีแห้ง
อีกี้
โอ้ยอีห่านี่แม่ โอ้ยบ่เคยเสียพ่อมาจันในผู้ใด บ่มักจักเทียนแนวจังเสีย เสียปาด
อีกี้
มานี่มา
อ้า
มึงมานี่งับเข้ามา
โอ้ย อ้า
มา
เอาจะบ่เอาจะบ่เอา
มึงเป็นยังไงเอ่ย
เอาเอา เอาจะบ่เอาจะบ่ เอาโอ้โอ้โอ้แล้วแล้ว
อีกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กี้ กี้
โอ้ โอ้
มึงไปยังไงเอ่ยโอ้ย
โอ้ โอ้ละ
มึงไปยังไงเอ่ย
โอ้ยมาซอยเอี้ยเนี่ยโอ้กูมืดเนี่ย
กี้ กี้
อีหยัง
มันเอาทองมึงไปกี้
ฮะ
สอยสอยมึงเสียมันเอา
มันบ่แมนมันเสีย
เป็นยัง
กูถอดแถมมัน
หาที่เห็นกูใส่ดีก็นอน
จ้างเท่าไหร่
หาเงิน
เอาไปอีกสองหมื่นเลิศแห้งอีหลี
มึงอย่าปากไปไอ้ดังอีโกมน มึงอย่ามานี่ สูสองคนมาต้องหนีกันอย่ามา
ผัวมึงเมีย
ผัวเจ้าคือกัน
จับปัง
อย่ามา
กูมาแล้ว
กูบอกสูสองคนอย่ามา มึงอย่าหยึกหยักกับกูนะอีโกมน อีโกมน อีขี้ขาอีน้าหมาอีสาสัว
มันได้ขี้ขา
อีบ่เจียมกะลาหัวกูที่ขอเตือนมึงไว้มึงห้ามยุ่งกับเอียนเพียนพอมึงอย่ามานี่บ่ต้องไปไกลขนาดนั้นอย่ามา
เงียบแล้ว
เสียอยู่จ้า
กูจะขอเตือนสู้ไว้เป็นครั้งแรกนะ อีเพียนพอคือน้องสาวของกู มันไปเหตุอันไหนฮะให้สู้เจ็ดทำน้ำใจสู้จ้างจ้างจ้างกูหาไปก้มขืนมันฮะ
ขั้นน้องมึงมาไม่แย่งผัวน้องกูมันกับว่าเกิดเรื่องจังสี่ดอกบักเสือ
บอกว่าจะได้ก็แล้วแต่ สู้ห้ามคิดอะไรกับน้องกูเป็นอีกเด็ดขาดนะเข้าใจบ่
ขั้นตูสิคิดเล่า
ข้าสู้คิดอีกแล้วก็ นี่คือการเตือนครั้งนี้การต่อไปอีกแล้วก็ชีวิตของสูทั้งสองคนจะบ่ตายดีนะกูจะบอกให้นะ
กี้ทั้งไหนอะกี้
มึงเสียรถมาแกตู่ไปส่งตี
กูจะขามึงตายเหรอ มึงคือปากดีนะฮะ เตือนไว้นะนี่คือครั้งแรกครั้งนี้อีกครั้งสองนั้นเรียกว่ามึง
จ้า
มึงจะบ่มีชีวิตอยู่หายใจในบนโลกนี้กูขอเตือนช่วยซ้ำนี่ละ อันนี้คือการเตือนนะ
จ้า
สำเร็จความใครกูเลยโอ้ย <laughs>
โอ้บักขี่ขาเอ้ยทำทาถือปืนแล้วมาเป็นกลางใจคนของมึงเนาะบักสัตว์ หัวมึง
มึงเสียวอย่าง มึงคิดว่ามึงเก่งแต่บ่มึงมาอย่างมึงกี่ฮะ
บ่ได้ว่าหยัง
ซ่อมเพื่อซื้อซ่อม
แล้วไป
กี้ มึงให้เฮ็ดหยังเอ้ย
กูมีแห้ง
เฮ้ย
เป็นจังได้แบบนี้นี่
เลขออกโตกับ
เลขใช่แม่นออกตัวกลับโอ้ยจ้างเขามาข่มขืนน้องมันมาข่มขืนจากของแต่ว่ากะได้กำไรฮะ
ยี่ เรื่องนี้นะ ห้ามปากไปไอ้ดังไปเด็ดขาดได้กี่ หู้กันแค่สองคนกับพ่อได้กี่
ที่สำคัญ
ไอ้มานนท์
ไอ้มานนท์ไอ้เฮานี่แห้งปากโป่งเกิดเมื่อใดเมื่อหนึ่งมามึงบ่จ่ายเงินมานี่ปากบ่มีหูลิบบ่มีหูนั่น
แล้วถ้าเรื่องนี้นะกี่ถึงหูท่านพี่คุณนะกี่ไม่อยากสิคิดนะกี่
ว่าอยากสิเว้าเลย
ให้เก็บไว้อยู่สองคนเด้อกี่เด้อ
อยู่สองคนตอนนี้
เฮ้ย มานี่เว้ย กูสิพามึงไปรับเงิน เราไปฉลองกันมื้อแลง
ครับลูกพี่
ในเมื่อแผนการของเรามันสำเร็จแล้วเข้าใจวะ
ครับลูกพี่ไปเลยเฮ้า
โกมอน น้องหลา
เป็นยังไงไอ้มานนท์
โกมอน แผนการของเฮาคงสิสำเร็จแล้วล่ะไอ้บ้านะ
คือว่าจังสันละไอ้
เอาว่างนึงไอ้ย่างสวนกันกับบักเสือผัดมันวานเรียบร้อยแล้วหมอว่าสันมันวานน่ะนะ
พี
เรียบร้อย
่
เออ
ก็แสดงว่าเรียบร้อยตัวแต่เนาะ
แม่นก็สิคือมันว่าล่ะยายกี้
อืม
แต่ว่าให้ถามมาหน้าว่า
ยังไอ้
พากันไปเฮ็ดหยังมา
ฮะ
คือหัวหยิกหัวหยอง เสียขาดจงโปงเก่งเป้งแบบนี้ฮะ
โอ้ยนี่ น้องน้ำเออน้องน้ำอยู่ป่านี่
น้องน้ำ
นั่นละกับน้องน้ำล่ะอีนี่อยากได้ดอกบัวก็เลยลง
แม่ละไอ้
อยากได้ดอกบัว
เก็บให้มันเสด็จโตกเลีย
แม่ละไอ้
ตกเลี้ย
อื้อ
ตกเลี้ยแห้งไปนั่นตีเสียพาคือสิพากันขาดเลย
อุ้ยลองเบิ่งแล้วน้ำบัวเนาะวันที่นี่ผ้าตะขืนไม้แล้วอยากกินบักเล็บแมวไปนะเอี้ยเอาให้คอยแน่ประจันเอาว่าท่านใจตีนที่คอยอุ้มมันเวลไหมมึงเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ยเบิ่งนะพุ่นน่ะ
แม่ละไอ้ ขาดเบิด
ขาดซอยเมือดไอ้
เสียขาดพาขาดย้อนอยากกินมักเล็บแนวนั่นต
งู บักเล็บแมวล้
แม่ละไอ้
ี
วนๆเลย
มันแซ่บกว่านั่นตีตัวนี้
แซ่บอึกอาอึกอาเลย
โอ้ยเอาละเอาละ ในเมื่อแผนการของเฮาสำเร็จแล้ว อย่าลืมนะที่สัญญากับไอ้ไป
สัญญาอย่างละไอ้
อ๋อมันนี่มันนี่เงินเงินเงิน
ว่าแล้ว
มันนี่คือมันเผาวะละ
โอ้ย เงิน
อันใดกับเงินอันใดกับเงิน
แมนอยู่
จักแล้ว
เฮ็ดฟรีบ่ได้ตินไอ้น้องกันเนาะ
จักแล้วกูบ่เคยเฮ็ดฟรีจักเทีย
เอาจังสีไอ้
อ้าว
เฮาต้องสลอง
แมน
อืม
ก่อนที่ฉลอง
เอาจังไดอีก
ซ้ำที่ไฟมันกำลังสุมใหม่อยู่ตอนนี้ไอ้มานุ่นเขาก็ใส่ไฟมันไปอีกตัว
เอา โกมอนก็เว้าถือกันได้น้องหลาไอ้แต่คิดคือโกมอนล่ะแม่นบ่กี้
เรื่องนี้นะ ต้องไปบอกพี่คุณไปใส่ไฟอีเพียนพ่อเลยว่า มันขบสู้
สู่ซ้าย
ถูกต้องแล้ว
ฝ่าไปกันไอ้
ต้องเหยียบให้มันตายข้าตีนข้าจีเหยียบมัน
เอาละข้าจันเฮา ก่อนเฮาสิไปเฮาไปฉลองกันก่อนเนาะ
แม่ละไอ้
ไป
จังสัตว์ไอ้เฮ้า
แก่นนครบันเทิงศิลป์มาแล้วแถวเฮาหมู่เจ้าจือ น้ำโคกกะยังลือกะใจคือสุหไม้ไผพ่อกะยังคอ จะเลื่อนมาบ่ว่าทอฝากกอผู้ยังหวังขอฝากฟังผลงานอีกเพียงสักครั้ง พ่อแม่เอ้ยเสียงที่ดังมานี่ ชาวคณะแก่นนครลูกหลานเจ้ามาลำชง ทางบ้านไผ่พุทธไทยสงบุรีรัมย์บนตั้มป่าผ้าเสื่องให้สุมสวง ทางจุมพวงเขตส่ง พี่ไม้ทรงแต่ความหวัง หันมาทางดงเพ่งฝ่ายกิโลศูนย์พี อำเภอพ้นหนองสองห้อง คอนสวรรค์ชัยภูมิสุมลานเจ้าเคยได้ผ่าน ทางธาลีเชียงคานจังหวัดเลยดันสายสายส่งซอยงาน แก่นนครผู้กระดังก้องฟ้า เบาง่ายป้านยัง ท่านผู้ฟังสนใจติดตามเสียงไว้ แก่นนครสิขอเป็นคนใส่ให้ศรัทธาทุกทุกท่าน ถ้ามีงานขอให้จำจื้อไว้ ให้ไปเยี่ยม ดอกยองยาม แฟนแฟน เอ่ย